สวัสดีค่ะอาจารย์เป็นคำถามเบา
อยู่ไหนเนาะยกมือหน่อย
เป็นคำถามเบาๆนิดนึงนะคะ
โอเค
คือเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์อย่างเช่นปลาค่ะ พอเราเลี้ยงแล้วเราก็ตอนเลี้ยงเราดูแลเขาอย่างดีแล้วเขาตาย เขาตายเราก็ซื้อมาเลี้ยงใหม่ มันก็วนไปอย่างเงี้ยค่ะ อยากทราบว่าเราจะบาปไหม
บาป เป็นการกักขังไงไม่ใช่บาปที่มันตายแต่บาปที่เราไปกักขังมัน
แต่ถ้าเราไม่
เราไปซื้อปลามาเลี้ยงใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าเราไม่ซื้อมันก็ถูกกักขังอยู่ร้านแล้วก็ทรมานอยู่กับเรานะ
เออ แล้วไปยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ เราไปย้ายที่กักขังหนึ่งมาอยู่อีกที่กักขังมันต่างกันตรงไหนมันก็ไม่ต่างกันสุดท้ายนะมันก็สุดท้ายมันก็เป็นวิบากกรรมของเขาใช่ไหมแต่เราอย่าไปสร้างวิบากกรรมเพิ่มไงเราอยู่ของเราเฉยๆไม่ได้ไปสนใจกับปลาเหล่านั้นเราไปสร้างวิบากกรรมกับมันได้ไหม ย่อมไม่ได้แต่เมื่อเราไปซื้อมาขังมันสร้างวิบากกรรมหรือยังทำไมไม่ซื้อไปปล่อยล่ะ
แต่มันเป็นปลาสวยงามไงคะมันปล่อยได้
ปลางามปล่อยไม่ได้เหรอ
ใช่มันปล่อยไม่ได้มันถ้าปล่อยอย่างเราซื้อปลาทองมาเราไปปล่อยในแม่น้ำยังไงมันตายแน่นอน
ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เพราะสุดท้ายแล้วเราไปซื้อมาเลี้ยงมันก็เป็นการกักขังอยู่ดีแต่ ถ้าเรามีเจตนาดีเจตนาดีนั้นย่อมได้กุศลอยู่แล้วแต่คำถามคือไอ้เจตนาดีนั้นน่ะมันสร้างวิบากกรรมได้ไหมล่ะเจตนาดีน่ะเจตนาดีส่วนหนึ่งเจตนาดีก็รับผลของเจตนาดีไปแต่เวลาในระหว่างเราเลี้ยงอ่ะ ลืมให้อาหารบ้างเลี้ยงมาไม่อิ่มท้องบ้างกักขังบ้างอะไรบ้าง สุดท้ายแล้วเปลี่ยนน้ำไม่ดีบ้างดูแลไม่ดีบ้างอย่างที่เราตั้งไว้ในตอนแรกด้วยของเวลาด้วยของเหตุปัจจัยหลายอย่างมันก็สร้างวิบากกับปลาไปเรียบร้อยแล้วนะ ดังนั้นวิบากมันจึงเกิดขึ้นกับตลอดเวลาถ้าไม่อยากมีวิบากอย่าไปสร้างเหตุถ้าไม่สร้างเหตุวิบากย่อมเกิดขึ้นไม่ได้อาจารย์เนี่ยอยากเลี้ยงปลาคาร์ฟมาตลอดชีวิตอยากทำบ่อปลาคาร์ฟในบ้านอยากทำน้ำตกซึ่งสามารถทำได้ด้วยแต่สุดท้ายแล้วอาจารย์ไม่สามารถเลี้ยงมันได้เพราะถ้าเลี้ยงปุ๊บจะมีวิบากในการที่เอาสัตว์มากักขังเลี้ยงดีเราว่าดีแต่มันอาจจะไม่ดีพอก็ได้สุดท้ายก็รับวิบากกรรมจากการกักขังมันอยู่ดีทุกวันนี้เลยทำยังไงตอบสนองต่อความอยากของตัวเองด้วยการซื้อปลาคาร์ฟปูนมา แล้วเอามาแช่น้ำไว้ก็ทำได้แค่นั้นทำอย่างอื่นไม่ได้เพราะอะไรไม่งั้นเราซื้อเป็นๆมามันจะมีวิบากกันเวลามันป่วยเราดูแลมันไม่ได้ว่ามันป่วยรักษามันไม่ได้วิบากเกิดอีกเพราะอะไรเพราะเราไปเอาชีวิตเขามาเลี้ยงแล้วเราต้องดูแลเขาอย่างดีให้ดี เรามีอะไรมาในชีวิตเราเมื่อไหร่เราจะทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้นเรามีลูกก็ทุกข์ร้อนเพราะลูกเรามีปลาก็ทุกข์ร้อนเพราะปลาสร้างวิบากได้เพราะเราไปเอาสิ่งนั้นมามีมาเป็นในชีวิตเราอย่างเงี้ยดังนั้นอย่าพยายามไปช่วย ในสิ่งที่ไม่ควรจะช่วยปล่อยไปตามวิบากกรรมของเขาเรียกว่าวางอุเบกขาเมตตาต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองด้วยนะการซื้อปลามาเลี้ยงเนี่ยเรียกว่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองยกเว้น ยกเว้นว่าเอาไปเจอสมมติ ไปเจอสัตว์เดรัจฉานอย่างหมาอย่างเงี้ยมันกำลังแบบใกล้ตายเราเห็นว่าถ้าพาไปหาหมอรักษาได้มันจะหายเราก็เลยอุ้มเขาเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลสัตว์แล้วก็รักษาจนหายเป็นปกติอันเนี้ยเจตนาดีมากเลยแล้วช่วยรักษาหมาให้หายเป็นปกติเสร็จแล้วถ้าเราบอกว่าเราไม่สามารถเลี้ยงดูเขาได้เอาไปปล่อยไว้เหมือนเดิมเราก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะเรามีเจตนาตั้งเจตนาว่าเราต้องการจะช่วยเยียวยารักษาเขาให้หายเป็นปกติวาระโอกาสตามเหตุตามปัจจัยเดินไปให้อาหารเขาบางครั้งบางคราวก็ได้หรือเอาไปฝากไว้สถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่เขารับเลี้ยงสุนัขถ้าเรามีกำลังเพียงพอในการแบ่งปันทรัพย์อาหารเหล่านี้กับเขาได้เพื่อให้มีชีวิตหรือหาบ้านให้เขาอยู่ก็ได้ถ้าเราไม่สามารถมีกำลังเพียงพอในการเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูได้อย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้ไม่ เราต้องเลี้ยงให้ดี วันหนึ่งข้างหน้าเรามีการเกิดอีกเราก็รับผล เพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นใจว่าเรามีเจตนาดีเลี้ยงดีจะเอามากาสงสารว่ามันอยู่ในตู้แคบกว่าแต่เราเอามาอยู่ในที่ที่ขยายใหญ่กว่าย่อมได้กุศลอยู่แล้วแต่มันก็มีวิบากพ่วงมาด้วยเวลาที่เราทำผิดทำพลาดดูแลเขาไม่ อิ่มท้องไม่ได้มากพอรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้เขามัน ถ้าไม่อยากมีวิบากก่อร่างสร้างเวรกับใครเลย วางอุเบกขาซะไม่ต้องเอามาเลี้ยงเพราะถ้าเลี้ยงปุ๊บวิบากมันมาเพราะไปเอามันเป็นของเราไงอะไรก็ตามที่เกิดปรากฏสำหรับเราย่อมนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจแก่เราเสมอไม่เอามาย่อมไม่ทุกข์เอามาย่อมทุกข์เพราะสิ่งนั้น อืม